เรายังคอมกระปุกกัวครัวบอลเริ่มเลยอ่ะ นั่นนะ คัดลอกลิงก์เปียบ จากใจผมง่วงมาก ต้องตื่น กด enter มันจะชิบตัว เบรอ สวัสดี เช้าเช้าสวัสดีครับ กินข้าวกันยัง ผมยังไม่ได้กินเลย <laughs> กินข้าวอ้ายัง กินข้าวกันอ้ายัง ถ้ากินข้าวแล้วอย่าลืมเอามาแบ่งนะ เอามาแบ่งกันด้วยล่ะ จะไม่มีตังกินแล้ว ไม่มีแล้วแหละโบเบ เราจะมา ปั้นต้องตัวนี้กัน มาปั้นพรสวรรค์ วัด ขิงขิงขิง20 โลออกอ่ะ30 โลออกอาวุธ ขิงขิงขิง ขิงแม่งขิงแม่ง แพ็ค อะไรมาในกระเป๋าเรา กูดองเลย อะไร อ๋อ เราจะไปตีไอ้เต้าตัวใหญ่ตัวนี้ น้องบอสตัวใหญ่ตัวนี้ สวัสดีค่ะนี่โมเดลเหรอ ไม่ไม่ใช่โมเดล <laughs> แค่มันเหมือนผมเดียวผมเลยแบบ ใช้ไปเลย กาแฟไปแล้วครับอ๋อกาแฟไปแล้ว ผมไม่กินกาแฟผมกินข้าว ไม่ใช่โมเดลผมนะ
はあ、少しうたた寝を。
แต่ผมเป็นรูปน้องเขาน่ารักดีอ่ะ สวัสดีค่ะไม่เจอกันนานเลยค่ะสวัสดีฮะสวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ ไม่เจอกันนะเป็นไงบ้าง เป็นอย่างไรนะ คิดถึงทุกคนสุดๆโอ้ ไม่ได้มาไลฟ์นานมากเนื่องจากเครียดสุดๆกับชีวิตเลยไม่มีกระจิตกระใจในการไลฟ์เลยนะครับผม ตอนนี้มาไลฟ์ Wuthering Waves มาเล่นเกมมาตีมองเพื่อไม่ได้ตีมอนตีบอสเลยเอาจะเอาของไปอัพ พรสวรรค์ให้น้องตัวใหม่ที่เราเพิ่งได้มา เอ๊ะสายฟรี20 โลออกเอ๊ะ น้องสวยมากน้องสวยสุดๆน้องแบบว่าโอ๊ยที่หนึ่งที่ใจ มันช่างดีต่อใจเหลือเกิน inner แรงเลย ทุกคนกินข้าวกันยังกินอะไรกันส่วนผมยังไม่ได้กินอะไรเลยเพราะผมไม่มีตังค์กินข้าวแล้วเงินเดือนผมยังไม่ออกเลย มันไม่ใช่เงินเดือนมันเป็นงานฟรีแลนซ์นะเงินออกช้าก็ไม่แปลกเออ กินเค้กโอ้ยเขาน่ากินเค้กอ่ะผมอยากกินบ้างแต่ผมอยากกินของคาวมากกว่าดิ ผมอยากกินบ้างอ่ะเอามาแบ่งบ้างสิ แบ่งเราหน่อย เราเองก็อยากกินเป็นนะ ถ้า Wuthering Waves โหลดช้าอย่าโทษผมคอมผมกากเอ๊ะ เวลาผมกดพวกคีย์บอร์ดมันเข้าบ้างไหมอ่ะ ไม่น่าเข้าปะเออไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าแหละมั้ง เอาอ้ามอ้ามเค้กรสอะไรบอกก่อน ไม่บอกรสเค้กไม่กินนะ บอกรสชาติเค้กมา จงบอกมาซะ นะ โอ้ยเฮ้ยมาถึงก็ตีกูเลยเฮ้ย
汚れを払いましょう。
กูยังไม่ทันทำอะไรเลยโบ
風の息吹。
โอ้โหตีกูเอาตีกูเอา
終わりにする。心配しないで。崩れなさい。悪党は沈みなさい。
เออตบกันเองเออตีกับตัวละครตัวเองอะดิ
この剣だけは終わりにする。
โอ้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมด
これも音の力ね。悪行はこの手で裁く。嵐、私に力を。この剣だけは
จอผมมีจอเดียวนะอาจจะได้ไม่เห็นอาจจะเห็นแชททุกคนไม่ได้หมดนะ
神の包丁
เพราะว่าแมวเมื่อหลายเดือนก่อนแมวมันได้กระโดดถีบจอคอมผมไปแล้ว
心配しない。これも音の力ね。
ประมาณปีที่แล้วได้
風よ、巻き起これ。悪は潰れなさい。選択よ、落ちよ。
入力。
โหดาบกูแรงน้อยมาก
油断した。
อือ
荒波を押し戻せ。滅びなさい。汚れを払いましょう。
แปลงร่างเป็นร่างนมโต
罪の
ชง ชงเชงชงเชง
打変する荒波。破滅の意。
อันตีอันเชิญ โปงพิง นี่ตีแรงพระลา5,600เลยนะเว้ย
終わりに
ดีไม่ตีเป็นหมื่น
神聖を授ける。
อ้าวเผลอกดกลางอาณาเขต
風が今波となる。
อันตีอีกรอบ
全てを裁け。
ปึ้งเพิ่มเลือดนี่แล้วน้องตัวนี้จากเลือดเหลือนิดเดียวไม่กลายเป็นเลือดเต็มเลย มูฮ่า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  โอ้ยตีกูเหรอ
入力。
อืออืออือสู้นะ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 ฉันสู้นะเออแปลงร่าง
この身を包め。
ปึ้ง แปลงร่างแปลงร่าง
滅びを引くわけにはいきません。この剣だ。
โอ้โหเฮียเลือดกูแทบหดมันอยู่ไหนวะ ว้าย ว้ายว้าย โอ้โห
入力。共に戦おう。打変する。釣りを崩す魚の影。終わりにする。
ถอยกันถอยกัน ชึบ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 
高波よ。
อันตี
天地を切り開け。
ชอบท่าอันตีน้องชิบหายเลยอันตีแม่งแบบภาพสวยสัตว์และดูแรงมากเลย
風が今波となる。
นามิโตะแล้วเลย
風よ巻き
อมิตาพุทธอะ
潰れなさい。悪神の包丁を。逃がしません。
นี่เป็นไงล่ะเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โคตรช็อกโกแลต อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยแมวร้อง confirm นี่ได้มาสองอัน เราต้องมาตีเรื่อยๆ ทุกคนสามารถบริจาค donate ให้หนูคนละ20 บาทได้นะคะเป็นค่าข้าว <laughs> ไม่มีตังค์เลยในบัญชีกูมีแค่แบบว่า50 สตางค์อะแต่ตอนนี้บัญชีมือถือแบบ โอ้ เงินสดไม่มี ในบัญชีมี50 สตางค์ กูแบบอนาถมากโอ้ เนี่ยคนเหี้ยอะไรอนาถขนาดนี้เนี่ยกู อ้าวเราต้องตีมอนไปเท่าไหร่ นั่นแหละ เอ้ย เราต้องตีบอสไปเท่าไหร่ นั่นแหละปัญหา เราต้องตีอีกไปเท่าไหร่เหรอ อีกกี่รอบ เชื่อไหมว่าเมื่อเช้าลูกแมว มัน ง่ำหัวผม มันง่ำหัวผมแบบว่า ง่ำเส้นผมผมอะแบบผมตื่นมาแบบอะไรมันหยุ่มหยุ่มอยู่บนหัวกูวะ แต่เป็นแมวนะคะที่หยุมหัวเราอยู่ สุดยอดปะล่ะ แมวไม่ควรรักผมเลย อุ้ยกดผิด ไปลุยต่อ เราตีประมาณสัก2พอแล้วเราเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มว่าไอ้ของอะไรที่เราต้องใส่เพิ่ม ทุกคนคิดว่าเราจะไม่ระเบิดหิว เอ้ยนี่ก็หิวเอ้ย อย่าพูดหิวนี่ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วป่ะ
神の恩情を。
อย่าพูดหิวเดี๋ยวหิวตาม
風が今波となる。嵐よ、私に力を。悪行は
入力。試練はまだまだ続きます。真の姿。
ここに顕現する断罪の大波よ。神速
天幕に魚の影が。
共に戦おう。殲滅。
โอ้ยเลือดจะหดเลือดจะหด
これも音の力ね。
悪は切り伏せる。
修正。
ใช้ตัวนี้ก่อนใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆ
荒波を押し戻せ。
終わりにする。
โอ้ตีกูทำไม
風が今
เอามันก็ต้องตีกูดิวะกูงงเลยกูถามว่าตีกูทำไม
共に戦う。この一振りで悪を滅ぼそう。
汚れを払いましょう。終わりにする。心配しないで。入力。
悪行はこの手で裁く。風よ、
อาเซโย
悪を切り裂け。
เออสายลมเอ๋ย
風よ、巻き起これ。
悪党は沈みなさい。
神の恩寵を。はあ、終わりにする。
風が今波となる。
天幕よ、落ちよ。逃がしません。試練はまだまだ続きます。神の海よ。
แปลงร่าง
この身を包め。罪の浄化。打点する荒波。
最悪に魚のか。
風が今波となる。
入力。
悪行は嵐よ、私に力を。
この剣だけは。
โอ้ยโอ้ยตัวนี้กูห้ามตายตัวนั้นกูห้ามตาย ว้าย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 กระโดดดึงดึง
荒波よ。
งงอ่ะมันให้กูหมุนอะไรวะเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ย
大損傷。崩れなさい。汚れを払いましょう。大損傷。
悪行は
นี
悪は切り捨てる。滅びを告げる栗子。高波よ、
่ จบด้วยอันติ
天地を切り開け。
พง โอ้โหแอนละแนงเลยอีหนู เออ แต่ว่าวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์นานขนาดนั้นนะเพราะว่า ต้องทำงาน นั่นแหละ สำหรับผมต้องไปนั่งคิดหางาน ไม่ใช่หางานดินั่งคิดงาน ออกแบบใหม่ ดีไซน์ใหม่ ที่ไม่ใช่อะไรเดิมๆ ผมเชื่อว่าอาจจะไลฟ์ได้แค่1 ชั่วโมงไม่ก็ครึ่งชั่วโมง ประมาณนี้ โอ้ my god นะผม ลองหา ของแป๊บหนึ่ง
とても良い香りですね。うん。はあ。
อืม เอ๊ะเดี๋ยวนะ ง่วงเริ่มเพลีย ร่างกายเริ่มอ่อนล้าโอ้ย ร่างกายมันช่างอ่อนล้าซะจริง จิ้งตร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 ง เมื่อไหร่มันจะโหลให้สิ โอ้โห นะ โอ้โอ้ หลังกูหลังกู อ้า จะบ้าตายกับหลังตัวเอง ปวดปวด สักครู่นะฮะผมขออนุญาตทำการ บิดหลังก่อน จะคิด
今日お話しするのは、正義の騎士が邪悪な命式と戦う物語です。はあ、うわあ。もちろん最後に勝つのは騎士カルテ
โอเค ดีขึ้นเยอะเลย
悪党は
โอ้เฮียกว่าผิด เราโดดโดนปุ่มผิดบ่อยมากมาก โซโล่ ตา ตาร์ อูอาอีอาอูอาอีอาอีอูอีอูอูอีอาอูอาอาอูอาอี อีอูอีอาอี อะไร อะไรกันเหรอเซ อ๋อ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  อ๋อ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  อ๋อ 明日泣けるか離れないわああああ開ける。
神の恩寵を。試練。
โอ้ยกูแหลกกูแหลก
入力。風が今波となる嵐よ。私に力を。
滅びなさい。やっはっさあはっ神の恩寵を。
ไม่ได้มาอีดอก ไม่ได้ของกูจะบ้า Oh my god. เมื่อไหร่มันจะโหลดเสร็จ อุ้ย เดี๋ยวผมต้องไปแล้วอะชิบหายแล้ว โอ๊ย ผมไปก่อนนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าใครอยู่ไหม แต่ว่าผมขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับ เนื่องจากติดธุระฉุกเฉิน อยู่ๆคนทักมา คนในบ้านทักมาไม่ช่วย โอ้ย ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เดี๋ยวเจอกันอีกพรุ่งนี้มั้ง ไม่ก็ตอนกลางคืนของวันนี้